ฮัลโหลค่ะ ลุงวันนี้เอาอะไรบ้างคะ เอามะเขือเทศครึ่งโลนะ หอมใหญ่ครึ่งโลนะ แครอทครึ่งโลนะคะ ใบกะเพรายี่สิบเนาะ ผักบุ้งจีนครึ่งโลเนาะ เดี๋ยวหนูให้วินไปส่งให้ลุง ทำไงวะในเมื่อในตลาดเราตอนนี้ลูกค้าก็เงียบลง ก็เลยต้องการให้หาคนกินกลับมามากขึ้น เพราะรอบที่แล้วก็มีการสั่งปิดใช่ปะคะ ลูกค้าก็คือปิดไปเหมือนกัน หนูก็เลยให้คนกินอะเพจมาสั่งไลน์มาสั่งแล้วก็โทรมาสั่ง แล้วก็หนูก็เลยเอาลงเพจ พอลงเพจทีนี้ก็มีลูกค้าคนกินนะเข้ามาในเพจว่าเราจัดซื้ออะไรให้เขาบ้าง และค่ารถเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ หนูก็เลยจัดซื้อทุกอย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่ของแห้งทุกอย่าง แล้วเราก็มีบริการจัดส่งเขาข้างนอก
ตนก็มาตลาดน้อยลงอะครับผมก็รายได้ก็ตกไปบ้างครับจากเคยได้สักประมาณหกร้อยหรือห้าร้อยแต่ช่วงนี้ก็เหลือประมาณสักสามร้อยที่รู้จักตามร้านค้าก็โทรศัพท์มาให้ไปส่งของอะไรพวกนี้ครับก็พอสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวครับ พออยู่ได้ครับผม
การคิดระยะทางลูกค้าก็ถามว่าระยะทางเนี่ยคือคิดคิดยังไง ถ้าไกลหน่อยมันก็สี่สิบแต่ทางร้านหนูอ่ะหนูช่วยเขาสิบบาท ลูกค้าจะออกแค่สามสิบมันก็จะสะดวกแก่ลูกค้าและสะดวกกับเราด้วย จะทำให้ยอดเราเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง ถึงมันไม่ได้มาก แต่มันก็ยังมียอดเข้ามา
ก็เศรษฐกิจก็ยังเดินได้แล้วก็เราก็ยังได้ซื้อขายเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเดินออกไปซื้อด้วยตัวเองเราก็ใช้วิธีการสั่งก็ปลอดภัยด้วยฮะ